สวัสดี ฉันป้าแหวว อายุ 62 เกษียณแล้ว แต่บอกเลย ชีวิตป้าเพิ่งเริ่ม สมัยก่อน ป้านั่งโต๊ะ ตอกบัตร วนลูป 30 ปี จนป้าถามตัวเองว่า นี่มันชีวิตป้าจริงๆเหรอ แล้วป้าก็ลาออก โยนกรอบทิ้ง ไปเจอหนังสือ หัดขวางโลกบ้างก็ไม่เลวนะ มันจุดอะไรในใจป้าขึ้นมาเลย ป้าตัดสินใจขวางโลก เริ่มจากเปิดร้านกาแฟหน้าบ้าน ป้าไม่เคยชงมาก่อน ลูกค้าถามว่า นี่กาแฟหรือน้ำเปล่า ป้าขำกลิ้ง แต่ก็ลองต่อ แล้วป้าปลูกผัก เขียนบล็อก วันแรกคนอ่าน5 คน ป้าดีใจจนนอนไม่หลับ ลองนึกภาพสิ ถ้าคุณทำอะไรที่ใจเรียก มันจะรู้สึกยังไง ป้ารู้สึกเหมือนวิญญาณตื่นขึ้นมา แต่ขวางโลกไม่ใช่เรื่องง่าย ร้านกาแฟเจ๊ง ผักตายครึ่งสวน เพื่อนบ้านนินทาว่า ป้าบ้าแล้ว ป้าเกือบยอมแพ้ แต่ผัวป้าบอกว่า อย่างน้อยเราก็มีกาแฟกินฟรี ป้าขำน้ำตาไหล แล้วลุกขึ้นสู้ใหม่ ทุกครั้งที่ล้ม ป้ารู้สึกว่า โลกยังชนะป้าไม่ได้หรอก คุณเคยล้มแล้วลุกยังไง ป้าจะบอกว่า ชีวิตนี้สั้น อย่ารอให้วิญญาณคุณหลับยาว ลองขวางโลกดูสิ เริ่มจากอะไรเล็กๆ ที่ทำให้คุณยิ้ม ถ้าคุณตื่นมาแล้วบอกว่า วันนี้เป็นของฉัน มันจะเป็นยังไง ป้าทำได้ คุณก็ทำได้ ชอบเรื่องป้าไหม กดไลค์ กดแชร์ ติดตามป้าไว้ มาขวางโลกด้วยกันนะ